จบไปแล้
จบไปแล้ว
เย้
ส่งท้ายความน่ารักของยางลบ
ท้าย ของเด็กๆทั้งหมด
ใช
ถูกต้องค่ะ
่
ทุกคนสมหวังตามปรารถนาเนาะ
ใช่ ก็นั่นแหละตามที่เรา
คาดเดา
คาดเดาตามที่เราเดาได้แล้วก็ตามที่
ที่เรามาจะ
มันจะนำพาไปเป็นตามเส้นเรื่องของมันนะคะแต่
ใช่
ใช่
ต้องชื่นชมว่าใน EP เนี้ยมันก็จริงๆแล้วแบบมันคลี่คลายมาสักพักแล้วมันไม่ต้องแล้วแต่ว่ามันก็อย่างที่เปิดมาก็คือเรื่องของความเป็นเส้นเรื่องของแม่
ใช่
อ่
ที่ยังเหลืออยู่
นึกออกไหม
า
ที่ยังเหลืออยู่
นิดๆหน่อยๆ
ใช
จริงๆมันก็คือเหมือนกั่ บว่าการที่เรื่องของการมาแบบมา call out มา come out กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
come out อืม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 
ซึ่ง จริงๆแล้วเราก็เข้าใจตัวแม่ของอะตอมนะ
กองทัพ อ๋ออะตอมหรือกองทัพ
แม่ของอะตอม
อ่ะไม่ขออะตอมก่อนโอเค
แม่ของอะตอมก่อนเพราะเรารู้สึกว่าคือความเป็นแม่เขาก็แค่อยากจะเหมือนแบบให้ลูก มา
สบายใจมาพูดกับเขาได้ทุก
อยากจะเป็นคน
มาพูดกับเขา
เรื่อง
นั้นที่อยู่ในวงเขียวของลูกบ้างอะไรวง
อยากเป็นวงเขียวของ
อืม
เขียว
ลูกอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนึกออกไหม
อืม
แม่ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในความสุขความทุกข์ของ
คือ
ใช
ลูกเนาะ
่
เขาไม่ได้จะต้องการที่จะตัดสินหรือว่าอะไรหรอกแต่แค่บอกว่า
ใช่ ให้ลูกนึกถึงเขาอ่ะ
ถ้าอยู่แบบว่า ไม่มีใครหรือว่านึกอะไรไม่ออกก็จะมี
อืม
ก็แม่อยู่
มาเตอร์อยู่ในวงเขียว
ใช่แม่ก็
อ่า
เสมอ
อยู่ในวงเขียวของเราลูกเสมอ
ใช่คือนี่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างอะตอมกับแม่มันค่อนข้างจะสนิทกัน
สนิทกัน
แบบเขาอะมีความ พูดคุยกัน ได้ทุกเรื่องในหลายหลายๆครั้งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆอะไรเงี้ยมันม
นี่เรียกว่าพอมันมาเป็นเรื่องของความรักที่แบบว่ารักกับอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อันเนี้ย
ี ความเออ ใช่
อะตอมมันเป็นเด็กที่ขี้คิดมากอยู่แล้วอะนึกออกปะมันอยากคิดไปไกลคิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
มัน นี่ว่า มัน มัน base culture เอเชียมากเลยอะ
ใช่
อ่า
คือนึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าเรามองดูอะในความเป็นของวัฒนธรรมตะวันตกอะ
Asian mom Asian mom
วัฒนธรรมตะวันตกอะมันจะมีการที่คุยกับที่บ้านอะแบบมาพูดแบบว่า
ตรง ตรงไปตรงมา
เขาเปิดกว้าง
ตอนเนี้ ย I รู้สึกว่า I ชอบผู้ชาย
เขา ค่อนข้างชอบ
เออ
นะอะไร
เออ
เขาเปิด
เงี้ยคือ
ใช่
กว้าง
มันเป็นปกติที่ครอบครัวตะวันตกจะคุยกันถูกไหมแต่ว่าพอมันเป็นแบบ
อ่า
culture เอเชียนะ
มันจะมีความคาดหวังอะไร
เออ
อ
เล็กๆที่มันก่
ืม
หรือว่า
อตัวในตัวเด็กอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นวัฒนธรรม
ไม่กล้า
ที่ผ่านมามั้ง
ที่จะบอกถามว่าอย่างเงี้ยก็ไม่เคยที่จะมาแบบบอกอะนึกออกไหมแต่ว่าเหมือนพ่อแม่เขาก็รู้
เออเดินมาบอก
ใช
เองอะดูจากพฤติกรรมดูจากไลฟ์สไตล์ดูจากสิ่งที่เราชอบแต่ก็
่
เป็น
เข้าใจแหละเพราะว่าแบบด้วยความที่เป็นแม่
ความคาดหวังของแม่อะไร
ความ
เออคือแม่เขาไม่ได้จะห้ามหรอกแต่คือเขาแค่อยากจะแบบให้ลูกสบายใจที่จะมาบอกเล่า
อย่างเงี้ย ใช่
ใช่
อะไรแบบเนี้ย
เพราะแม่อยากเป็นวงเขียวไ
อยากเป็น
เออ
ง
เออ
คือแค่ ถ้าสมมติว่าอ่ะวันเนี้ยลูกมีความสุขอะโอเคแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งขึ้นมาลูกมันแบบ
มีอะไร มีความทุกข์
ทุกข์กับความรักครั้งนี้อะไรขึ้นมาเขาคงอยากจะเป็นแค่
แม่ก็อยากแบ่งเบาเป็นส่วนหนึ่ง
หนึ่งคนที่แบบเออ
ที่มันให้มันระบายให้แม่ฟังได
ใช่ที่
ใช
้
สามารถ่แบบมีอะไรก็มาบอกแม่อะไรอย่างเงี้ยเออเขา
ใช่
จริง
คง ต้องการแค่นั้นแหละคือคง่ไม่ได้แบบ
ใช
ไม่ได้ถูกแบบ
คาดหวังอะไรมากมายกับ
เออ
เนาะแต่ก็น่ารักอ่ะ
ไม่
ความสัมพันธ์ของลูกหรอก
น่ารักในความเป็นแม่ลูกกันอะแบบ
ใช่อันนี้เราชอบเหมือนกันความสัมพันธ์ระหว่างอะตอมกับแม่คือเรารู้สึกว่าแม่เขาว่าจับจุดได้มานานแล้วแต่แค่เขาอะ
เนาะ
รอให้ล
รอว่าเมื่อไหูร่ลูกจะแบบมาบอกกับเขา
กพูด ว่าเอ้ยแม่
เออ
สักทีนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมคบคนนี้นะนู่นนี่นั่น
ใช่
เออ
เออคิดว่าแค่นั้นแหละสำหรับแม่อะตอมอะไรเงี้ย
นั่นแหละ
ตรงนี้ว่าสำหรับพ่อแม่ทุกคนด้วยเนาะเขาก็หวังให้ลูกมี
จริง แค่นี้แค่
อืมอืม
ความสุขแหละ
นี้จริง
ไม่ได้
ใช่
อยากจะเข้าไปกีดขวางอะไรเลย
เออ เออเออ
จริง
ทางฝั่งแม่กองทัพเนี่ย
แอบงงหน่อย
ฉันน่ะแอบรู้สึกว่าแบบ
กูก็เลยงงว่าเขาแกล้งหรือว่าเขาจริงนึกออกว่าไอซีนที่รถอะไรอย่างนั้นอะ
แปลก แปลกแปลกนิดหน่อยคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดเขารู้อยู่แล้วอย่างที่เขา
ใช่
ๆเออ
พูด
เออเออ
แล้วทำไมต้องมาพูดเกริ่นอันนั้นอะ
คืออยากจะหยอกหยอกอ่ะก็เข้าใจได้แต่ว่าอันเนี้ยมันดู
หยอกหยอก แต่แล้วเขาก็หาย
เหมือนเป็นจริงเป็นจังในตอนแรกนึกออกไหม
ใช่แล้วเขาก็หายไปเลยมึงนึกออกปะ เขาก็ไม่ได้ถูกปรากฏ
ฉันอะก็เลยแบบฮะนิดนึงแล้วก็อาจังหวะที่แบบอะตอมเดินมาเพื่อที่จะพูดกับแม่นู่นนี่นั่นอ่ะคือถ้าแม่จะแกล้งอ่ะฉันว่ามันไม่ได้ควรจะใช้คำพูดขนาดนั้น
เออ อืม อืมอืม
มัน
กับตัวอะตอมอ่ะ
เพราะ
นี่ว่ามันมีเวอื่นที่จะแซวจะหยอก
ใช่
ใช่เพราะว่าในซีนตรงนั้นน่ะเด็ก
ได้
หน้าแม่จริงจังมาก
เด็กมันคิดไปแล้วอ่ะเด็กมันจริงจังมันจะร้องไห้ไปแล้วอะไรประมาณนั้น
ใช่ ใช่คือแล้วหน้าแม่ก็ยังจริงจังอยู่อ่ะนึกออกปะ
เพราะกูก็ยังคิดว่าแล้วสุดท้ายแล้วยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
จะให้มาเออ
เออคือนึกว่าเออถ้าแม่จะเล่นก็
เออนึกออกไหม เอาไม่ละ
มันน่าจะเบากว่านี้
ใช่มันด้วยเลเวลในการใช้สีหน้าสีตามันน่าจะเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออคำพูดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็รู้สึกว่า
แต่
เป็นอะตอมอ่ะ ฉันจะงงมากเลยอ่ะ
เออเออ
นึกออกปะ
แล้วกูจะ react ยังไงนึกไหมเพราะว่า
ใช่
เพราะมึงช่วงแรกคือมัน
คือหนึ่งคือเราอาจจะได้รับรู้แหละว่าความรู้สึกของอะตอมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความอึดอัดมันมีความกังวลมันมีความเครียด
อืม คัดว่าเออ
อยู่ตลอดทั้งมวล
เต็มไปหมด
อืมอืมอืม
ทั้ง EP เนี้ย คือมันรู้สึกกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะแล้วพอมายิ่งตรงเนี้ยมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ
ใช่ใช่
เฮือกสุดท้ายแล้วอะนึกออกว่าที่จะต้องมาแบบ
จริงใช้คำว่าเฮือกสุดท้าย
ที่จะต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกอึดอัดกระอักกระอ่วนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออคือเขาก็อยากจะบอกไปอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบ งงกับคุณแม่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะทางฝั่งแบบแม่กองทัพและอีกอย่างหนึ่งที่ รู้สึกว่าแบบกองทัพอะ เป็นคนปากหนักไปหน่อยสำหรับเตยนะเลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่อะตอมคนเดียวที่จะต้องพยายามอะ
ที่จะต้องมาพยายาม
คือกองทัพควรจะเป็นหนึ่งคนที่
จะต้องดิวอะไรบ้างเออตอม
อยู่ข้างๆอะตอมแล้วอยู่ควรจะแบบออกหน้าบ้างไหม
ออกแรงออกแรงออกแรงหน่อย
นึกออกปะคือ กับแม่ตัวเองอะ คือกองทัพแค่ยืนแล้วดูว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ตรงนี้
เออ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  คือจริงๆอ่ะหวังให้เขาเข้ามา interrupt ตั้งแต่แรกแล้วนึกออกปะ
เคลียร์ เออฉันอะคือฉันแอบลุ้นอยู่ในใจ
เฮ้ยบอกแม่อย่าแกล้งดิอย่า
แม่ หยุด
เออ
แกล้งดิ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเฮ้ยแม่พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะตอนแบบเออนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่แบบมันกลายเป็น ความกระอักกระอ่วนระหว่างแม่กับอะตอม
กับ แฟนกับแฟน
เออแล้วกองทัพยืนมองลุ้น
คือซีนนั้นน่ะมันควรจะเป็นซีนที่กองทัพเป็นคนที่พูดออกมามึง
แล้วพอ
ใช่ใช่กูนั่นแหละคือความรู้สึก
ออกปะ
แล้วพอสุดท้ายลงเอยปุ๊บขอบคุณครับแม่
แล้วก็ไปกอดอะตอมฉันก็เลยแบบ
เออ
อ้าว
เอ๊ะ เออแล้วกูก็เลยพอมาซีนของ
อะตอม
อะตอมกู
ใช่
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยกองทัพมันต้องเป็นคนพูดได้เลยว่าแม่ครับ
ใช่
ผมมีเรื่องอะไรจะบอกพบกันนะครับ
ผมกับอะตอม มึงแต่กลายเป็นว่าแม่ครับอะตอมมีอะไรจะพูดด้วย
มึง
มึงกูแบบฮะ
ฮะ
ตอนแรกกูสะอุ้ยถึงตากองทัพแล้วเว้ย
เออเออใช่ก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาจะพยายามแบ่งช่วยกันใน
ฮะ
เออช่วยกัน
เวอะไรประมาณนี้
ใช่ ฉันเลยอ้าว
อ้าวอะตอม
มึง กูเป็นอะตอมกูจะ
เหมาเลย ฮะ
ฮะ มึงนึกออกปะ
กูมึงส่งมา
คือแบบ
ให้กูมึงส่งมาให้กูแล้วเหรอ
มึง นัดแนะกูนิดนึงอะไรแบบเนี้ย
เอออะไรประมาณนั้นเออ
ไม่เตรียมเลยกองทัพไม่เตรียม
ไม่เตรียมเลย
เอาจริงมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
โยนเลย
ถ้าสมมติแอร์ตอมมันไม่กล้าไม่พร้อมขึ้นมาเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ มันต้องคุยกันหน่อย
คอนฟ lict นะ
จริงนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะโดยรวมความสัมพันธ์ของมันอะน่ารักใช่
เออ
แต่มันก็จะมีจุด
มันดันแบบ
จังหวะจังหวะ
เอ๊ะอ๋อจุด
เออ ใช่
คือก็อยากจะแบบข้ามในจุดนี้ไปแต่แบบ
ไม่มันก็คือเป็นสิ่ง
มันดันเป็นประเด็นของตอนเนี้ยใน
เออมันเออมันเป็นมัน
ใช่
ความรู้สึกเราอะ
แล้วมันเป็นตอนสุดท้ายแล้วไงมันก็เลยเราจริงๆเราก็ค่ะ
มันเป็น message ใหญ่ที่เกิดขึ้นใน
ใช่เป็น
EP เนี้ย
message ใหญ่ไง
ใช่คือมันโปรยมาตั้งแต่แบบตัวอย่างตอนต่อไปครั้งก่อนด้วยแหละว่าแบบเขาจะมีการคุยกันในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
หลาย EP แล้ว
ใช่
ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ
เออ
มันน่าจะมี movement ของกองทัพบ้างอะไรเงี้ยคือ
ใช่ใช่
character ของกองทัพเนี่ยอย่างที่เคยพูดไปหลายรอบแล้วว่าไม่ค่อยพูดแบบนางแบบเก็บอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกอยู่ในใจนู่นนี่นั่นแล้วหลายๆครั้งมันเลยกลายเป็นเจ้าอะตอมที่ต้องกลายเป็นคนที่
เป็นคน เดิน
นำหน้าแล้ว
นำหน้าไป
เนาะ
ก็ค่อนข้างจะต้องบอกความรู้สึกหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
action เยอะอะอะตอม
ใช่ก็เลยรู้สึกแบบ
<laughs> รับบทหนักอะ
รับบทหนักอยู่
เอ็นดูใน EP นี้เรารู้สึกเอ็นดูอะตอมมากคือเจ้าโฟร์เล่นเป็นอะตอมที่แบบ
น่าสงสารมาก
น่าสงสาร
ใช่ดูน่าสงสาร
คือว่า
แล้วก็น่ารักอะ
ตอน
ไปในคราวเดียวกัน
ที่เขาแบบตอนที่เขาเหมือนแบบถูกกดดันด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วมันแบบมันปริ่ม
มันเด็กอ่ะเออ
อยู่ที่ตา เด็กม.6 คนหนึ่งที่ต้องมาแบบโฮความรู้สึกอะไรต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามา
จังหวะที่ต้องพูด ทุกอย่างออกมาแบบกับแม่
อืม ยากนะ
คือแบบ กับแม่กองทัพอะ
กูก็หวังให้มันออก
รู้สึกว่าแบบ
step ออกมาจากรถแล้วก็นึกออกว่านิดนึงแบบว่าแม่ครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปไกลขนาดนั้นแต่ก็เออ
คือแม่ตั้งแต่แบบ ชมมัดหมี่อ่ะมันมีมวลอยู่แล้วไง
เออเออ ใช่มันก่อ
เออ
แล้วแบบพอแบบอะตอมพยายามพูดมันเลยยิ่งแบบ
มวลมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ
จริง
ฟลุ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
แต่เอาถือเป็นว่าน้องโฟร์เล่นซีนนั้นได้ดีมากนะเราสงสารตัวอะตอมมาก
กองทัพไม่ได้ action อะไรขนาดนั้น ใช่ชอบ ร่วงน้ำตาร่วงแบบเป็น
เนาะ
เออ
เม็ดๆเลยอ่ะ
เด็กมันแบบนะกดดันอะ
ฉันชอบ จริงนั่นแหละ
เนาะ นึกถึงสภาพถ้าเกิดว่าเราแบบ ต้องไปเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่รู้จะต้อง
ใช่
มันก็
เราไม่รู้จะทำไม่
มันคือ
อากระอ่วน
ถูกเลย
แม่ของแฟนเราอะ
ใช่ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็คงจะรู้สึกแปลกๆกับแฟนนิดนึงว่าแบบ
อ้าว
ก็ต้องมี
มึงไม่ได้ช่วยเลยหรอ
เออเราคงมีคำถามแหละในหัวใจแล้วแบบ
นึกออกไหม
แม่มึงน้ำวน
แบบนึกออกไหมเราคงจะต้องมีจุดที่ต้องมานั่งคุยกันว่าแบบ
เออ
มันยังไงกันแน่วะ
วันนั้นแกไม่ช่วย
เออใช่
เออ
เราเลยหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออก
ตอนนั้น
มึงคิดอะไรมึงทำคิดอะไรอยู่
ปะ
เออ
นั่นแหละมันเลยแบบ นิดนึงอ่ะทุกคน
นิดนึง ถือว่าได้แชร์
เราอะไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะรู้สึก
คิดเหมือนกัน
คิดยังไง
เหมือนเรา
ไหมแต่นี่ก็
เออ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือในมุมมองของเรานั่นแหละ
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่ แล้วพออีกคู่หนึ่งอ่ะก็คือน่ารักมากแต่แบบหน
แล้วมันไม่
หนู
ู
<laughs> มันการ์ตูน
ขอบอกตรงนี้ว่าอย่าทำตามเด็ดขาดนะลูกมันอันตรายมากนะ
จริงเข็นการเข็นรถขึ้นเขื่อน
แล้วศรีราชาเขาก็เยอะ
ข้าว ไม่ไหลทับตัวเองหรือไหลทับใครก็บุญแล้ว
โทรหากู้ภัยค่ะ
ก็โทรหารถยกรถจะ
รถยก
เออ
มาจำแบตมันก็
บ้านเราต้องโทรหาพ่อแม่ก่อนว่า
จำแบต
ใช
เออ
เอ้ยอยู่ๆมาสตาร์ทไม่ติดทำยังไงดี
่ อย่าเข็นหาเข็นนะลูก
จริง
ใช่เข็นไป
ขิดนะคะ
ไม่เหนื่อยเปล่าแล้วเหนื่อยเปล่าแทนที่จะได้โรแมนติกกันสันริมเขื่อน
เหนื่อยเปล่าลูก เออ
มึงแล้วสภาพอ่ะจริงๆ
พระอาทิตย์ตก
ตายนะคะ
คือเป็นหมานึกออกป่ะ
ยมเหงื่อผม
ยอม
เงื้อ
รีบแต่ว่า
ยังดีที่เขายังน่ารักหล่อสวยกันอยู่ไง
ใช่
เพราะคู่นี้มันก็ลงตัวมาตั้งแต่นะ
เออ ใช่
ก็
EP ก่อนๆ
จริง
ความแบบก็อาจแบบ
แล้ว
แฟนตาซีนิดนึงอ่ะ
ความอนิเมะความการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ความแอนิเมะ
เออ
นึกออกไหมคือ
ใช่
ก็แบบแซวๆเล่นขำๆแต่ก็คือก็ขำอยู่
ใช่
ก็ขำอยู่ใครดูไม่ขำบ้างเอาจริง
ขำอยู่ จริงใครไม่
คือ
ถ้าเกิดว่า
ขำ
ฮะ
พี่จอร์ดบอกว่าเตยวันนี้จะพาไปสันเขื่อนแต่ว่า
ตกปลา
รถสตาร์ทไม่ติด
รถสตาร์ทไม่ติดบอกว่าช่วยกันเข็นไปสันเขื่อน
มึงไปเอง จะบอกมึงไปกลับบ้าน
กูจะบอกว่าไปคนเดียวค่ะ
กูจะขอเรียกแกกลับบ้านก่อน
มึง
รถก็
รีโว กูเข็นยังไงเอ่ยแจ๊ดยังจะเข็นไม่ไปเลยค่ะ
จริง
แล้วรถพี่จอยอย่างใหญ่
หยุดเข็น รีโว หยุดเข็นค่ะ
จอดวิดหน้ากูที่แฟชั่นกูก็เหนื่อยแล้วอะนึกออกปะ
แล้วก็เลิกวิ่งตามยูเซนโบลยังไม่วิ่งตามรถ
ไม่ได
อย่าเนี่ยละครเรื่องเนี้ย
อันตรายทั้งนั้นเลย
อย่าเขียนให้กระโดดหน้ารถอีก
เอ้ยอันตรายทุกคน
อันตรายมาก
ชีวิตจริงบางทีมันจะเบรกไม่ทันนะมันจะชนนะ
ใช่
แล้วคนชนเนี่ยตาบาปชีวิตนะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาน่ะ
ถูก แล้วเขาต้องเป็นคนจ่ายด้วยนะเพราะเขาขับรถ
เออความผิดมีความผิด
ต้องไม่เอาไม่โดดลูก
ใช่ ค่อนข้างจะแฟนตาซีมีหลายฉากที่แบบเออแฟนตาซีอยู่แหละ
แล้ว
ตลกนิดหน่อย
อีหนุ่มมันกำลังเริ่มขับรถด้วยถ้า
เออ
ยังขับไม่ค่อยเป็นดี
มันเหยียบถ้ามันไม่ได้เหยียบ
ถ้ามันตกใจแล้วไปเหยียบคัน
เหยียบผิด
คันเร่ง
เร่งอ๋อ
แม่เจ้าโวย
พี่เก๋ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้ โอ้น่ากลัวมาก
กู
แล้วก็
จริงๆทุกคน
น่ากลัวมากกูไม่อยากคิดแล้ว
ถือว่าอันตรายอัน
ถือว่ามัน
นะ
นี้เป็นจุดอันตราย
เป็นซีรีส์ดูให้มันแบบนะ
อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ชีวิตจริงอย่าทำ
เหรอ ก็คือ ใช
อย่าทำ
ทุกคนอันต่ราย
เรา
เออ
นั่นแหละนะเราก็
เรามีอันนี้นะสิ่งที่เรียกว่าโทรศัพท์
โทรศัพท์โทรไป
โทรไปวิน
ฉันเห็นเธอวินตา
ตาได้โทรไปวินตาเธอนั่งรถอยู่กับใครผู้หญิงเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
นะทุกคนอย่าวิ่งตามขนาดนั้นอันตราย
ขับ นะทุกคน นั่นแหละแต่ว่าโด
โดยรวม
ยรวมอ่ะคือจริงๆแล้วว่าเอาถ้าเกิดว่าพูดตรงๆคือตลอดทั้ง12 ตอนที่ผ่านมามันก็มีความกระท่อนกระแท่นอยู่
น่ารัก 12 EP อ่ะก็มี
เนาะแต่ว่า ด้วยความน่ารักของนักแสดงอ่ะคือเราอ่ะตัดสินใจทำอ่ะเพราะว่าเราเป็นแฟนของเขาจริงๆเป็นแฟนเจมีไนน์โฟร์ทต่างๆ
ใช่
แล้วเป็นแฟ
ใช่
นอนิเมะเป็นแฟนมังงะเป็นแฟนซีรีส์ตั้งแต่เวอร์ชันญี่ปุ่นมาใช่ไหมเราก็ดูมาแล้วเราก็พยายามให้กำลังใจ
อืมเพราะว่าพี่เต้ยดูญี่ปุ่น
อะไรที่มันมีข้อผิดพลาดต่างๆ ตลอดที่ดูมา เราก็พยายามที่จะคอมเมนต์พูดออกไปเป็นการติเพื่อก่อ
อืม ใช่เออ
มันก็คือความ
จริง
ซึ่งเขามีการปรับปรุงแก้ไขซึ่งโอเคอันนี้คือเราสัมผัสได้ว่าเขาก็ได้ทำการ
รู้สึกของคนดูเออใช่ รับ feedback
ๆเนาะ
ปรับปรุงรับ feedback ใช่แล้วก็เอาไปพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นตั้งแต่
อืม
EP ที่น่าจะแบบ
ห้าหกเนาะกลางกลางกลางใช่ใช่
มันมีโดนหลายกระแสเหมือนกันไงแบบเขาก็เอาไปปรับปรุงซึ่งโอเคมันดีขึ้นอย่าง
อืม
ใช่
แบบเห็นได้ชัดแหละ
อืม
เนอะหน้าตาของน้องก็ดู
สดใ
สดใส
แบบสดใสขึ้นมา
ส
สีสดใสขึ้นเนาะ
ใช่ เออ
นั่นแหละทุกคนก็
โดยรวมก็คือน่ารักทุก
เนาะ
ใช่ อันและอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเป็นการแจ้งเกิดให้กับตัวของ
คน น้องโชกุน
โชกุน
โชกุน
น้องป
กับน้องป
กับน้อง
า
านน่ารักมาก
ปานใช่น่ารักมากเรารู้แล้วรู้สึกว่าสองคนเนี้ย เป็นคู่ที่มีเคมีน่ารักมากๆ
จริง
เป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักอ่ะ
และมีเสน่ห์มาก
ตาแป้ว
เรารู้สึกว่าแบบ หน้าตาแบบน้องป่านกับโชกุนอ่ะเราไม่ได้เห็นนานมากแล้วอ่ะแบบเนาะแบบเด็กที่หน้าตาแบบชัดๆแบบเนี้ย
อืมอืม อืมอืมน่ารักมาก
หน้าตาแบบมีเสน่ห์แบบ
เนาะ
ใช
กลมๆตาชัดปากชัดจมูกชัดเนี้ยน่ารัก
่ เนาะ
เนาะแบบ
มาก
ก็
แล้วพอมาตัดผมสั้นก็คือน้องป่านยิ่งมีเสน่ห์มากเลยอะ
เข้ากับเขานะ จริงเข้ากับน้องน่ารัก
จริงเอ็นดูเอ็นดูทั้งสองคนมากนะเดี๋ยวว่าอนาคตถ้าเกิดว่ามีผลงานอะไร
เนาะ มีอะไรน่าจะมีมา
น่าจะ
เออรอติดต
ต่อ
รอติดตามเป็นกำลังใจให้นะ
าม
ใช
เนาะเป็นกำ
ครับผม
่
ลังใจให้นัก
ใช
นักแสดงทุ่กคนนะค
แสดงทุกคนเลยในเรื่องนี้
ส่วนเจมีไนน์โฟร์ทก็คือ
ะ
นะ
น่ารักมาก
จริงจริงก็
น่ารักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอดูผลงานต่อๆไปใน่ปีหน้าๆหรือเปล่าไม่รู้ปีนี้ยังจะมีทันอีกไหมเนาะกับซี
ใช ขอบคุณทุกคน
ใช่
รีส์
ที่อยู่มาด้วยกันตลอด 12 EP นะคะ
จริง
แล้วก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆได้เลย
ขอบคุณมากๆ ใช
ใช่ครับ
เพราะมีอะไรให้ดู
่มีความคิด
ผม
เยอะแยะ
เห็นอะไรยังไงก็สามารถ
ก็มา
มาแชร์กันได
คอมเมนต์ได้เหมือน
แชร์กันไ
้
เดิมนะ
ด้ถูกต้อง
ใช่จ้า
และเดี๋ยวก็ยังไงก็WatchWhy Channel ก็เดี๋ยวยังมีคอนเทนต์อื่นอีกมากมายที่ให้ทุกค่นได้ดูกันนะครับ
ใช
หรือว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆก็ไปย้อนดูใน playlist ได้
มีเยอะเนาะเยอะมาก
เยอะมาก
นะครับผมบอกเลยว่า WatchWhy Channel ยังมีคอนเทนต์ดีๆ สนุกๆ อีกมากมาย
ใช่จ้า
ที่รอทุกคนอยู่ชอบแนวไหนสามารถเลือกได้เพราะมีหลากหลายมากจริงๆนะ
จริงจริงจริง
ครับผมยัง
อืม
โอเค
ไงก็ฝากกันต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง
จ้า
3 คนแล้วก็พี่อ้อมใจที่ติดงานนะคะ
อ่า
ขอลาไปก่อน
ขอบคุณมากเลยนะคะเจอกันเรื่องหน้า
นะคะ ขออภัยด้วยพี่อ้อม อีเวนต์ด่วนเข้านิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวเจอกันใหม่เรื่องหน้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวไปเขียนบ้างอย่างลบ เตย
น่ากลัว
เขียนในเดทโน้ต